เบาะไฟฟ้าฮุนได H1 สตาร์เล็กนะครับ ฝั่งนี้มันเบี้ยวนะฮะ เบี้ยวนะครับ อันนี้เป็นเจน 2 แล้วนะฮะ นั่งยังไงให้หักขนาดนี้ครับ สำหรับเบาะไฟฟ้านะ โทรปรึกษากันได้นะครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญนะครับ เดี๋ยวมารื้อดูกันนะครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งผลงานนะครับฮุนไดนะฮะ สตาร์เล็กนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับรถฮุนไดนะครับ เบาะไฟฟ้าฮุนไดนะครับ ปรึกษาได้นะครับ ทุกอาการเลยนะครับ ขอบคุณครับ